อย่าเพิ่งทำเลยให้ดี
บิดอย่างนี้
เกินไปปะ
พี่แนทสอนแบบข้างหลัง
มีเก้าอี้นั่งนี้ไหมครับ
นั่งสี่ก็ได้
นั่น
พี่นั่ง
ได้อยู่ได้อยู่
ใกล้ๆกันเพื่อนเห็นไหม อะไร จะได้ไม่
แสบตา
ฟิลนั้นไป
พี่เน็ตอย่าเริ่มทุกคนเริ่มค่ะ พร้อมนะคะพร้อมนะคะ
แบนละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตกเฟรม เราขยับ
เอาขยับมา
โอ้โหตกเฟรมโอ้
ตกเฟรมตกลายไป
เดี๋ยวนะ
คนเยอะคนเยอะ
ตอนนี้คือ
อบอุ่น
จะต้องทำไมรวมคนเยอะขนาดนี้คะ
ครับผมก็ charity ทั้งทีนะครับ1ปีมี1ครั้งก็พยายามหาคิวที่ทุกคนแบบพร้อมกันให้มากที่สุดนะฮะก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกัน เพราะว่ามีวันที่น้องๆว่างพร้อมกันทุกคนก็ดีใจมากครับที่ได้จัดงาน charity ปีนี้ครับ
อะไรยาก
เป็นโอกาสอันดี
ในการจัดงานครั้งนี้
การรวมคิวเนี่ยแหละครับผมโอ้โหตบตีกันมานานมากว่าแบบจะได้วันไหนที่ครบๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเป็นงานประจำปีเหมือนกันนะคะ
ใช่จริงๆก็จัดเกือบทุกปีแล้วกันบางปีก็อาจจะไม่ได้จัดแต่เราก็ทำบุญทุกปีนะครับแบบปีไหนที่เราไม่ได้จัดเราก็ทำบุญแต่ว่าก็อยากจัดทุกปี เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนตอบแทนแบบคืนให้แก่สังคมด้วยครับผม
อย่างปีนี้คือจัดแล้วจะเอาไปมอบ
ครับให้แบบสภากาชาดไทยเหมือนที่ผ่านมาเลยครับแล้วก็เขาก็จะนำไปช่วยโครงการของผู้ป่วยโรคพาร์กินสันแล้วก็กองทุนเงินฉุกเฉินที่จะไปแบบสมมุติว่ามีอุทกภัยมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเลยครับก็จะเป็นแบบว่ากองทุนที่เอาไปสนับสนุนครับผม
จริงๆแปลว่าพี่ออฟก็มีความตั้งใจไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับเราจริงๆค่ายเราบริจาคอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมาก เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากตอบแทนคืนสู่สังคมครับเราก็เห็นแบบเห็นปัญหาต่างๆเราก็จะแบบอย่างที่ผ่านมาก็จะมีแบบเอาของไปให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กๆก็จะน้องๆทุกคนเนาะก็จะแบบระดมของมาแล้วก็เอาไปให้ตามโครงการต่างๆเนี่ยครับ
อย่างวันนี้กิจกรรมมีอะไรบ้าง
ก็กิจกรรมวันนี้ก็อย่างที่เราก็เห็นในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับน้องๆก็มาแบบว่าช่วยกันแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมาเล่นเกมกับแฟนๆ
เล่นเกม
ใช่แบบพวกเราก็จะมีบูธประจำตัวของพวกเรา
มี
ยังไงอ่ะมีอะไร
เริ่มจากพี่ซีก่อนค่ะประจำตัว
ผมเล่น
ตัวของเรายังไงคะ
ย้อนวัยมากเหมือนแบบว่าไปงานสภากาชาด เป็นอะไรนะไอ้ทุบตุ่นฮะทุบตุ่นแล้วก็อะไรนะหนูที่มันจับเงี้ย
คว้าแท่ง
เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันก็สนุกดีครับผม
ไม่รู้
ไปป่วนแฟนๆมากกว่า
ที่เหมือนแท่งจะหล่นลงมาเราต้องจับอ๋อคว้าแท่งคว้าแท่งคว้าแท่ง
มันเรียกว่าคว้าแท่งเหรอ
ใครเซียนเกมนี้ที่ไปเล่นมา
ผมไม่ครับ หยิบไม่ได้เลย
นึกว่านุนิวพูดว่าผม
ไม่ได้เลย
อยากให้มีแบบว่าเป่ากบดีดลูกแก้วอย่างเงี้ย
พี่ซีเดี๋ยว
แต่มันใช้พื้นที่แล้วก็เป่าแบบไม้ติมเงี้ย
เจนห้ารู้เรื่องที่พี่ซีพูดไหมลูก
โอ้ Gen 3ยังไม่รู้เลยพี่
อ่า
อยากเล่นรู้
Gen 3ยังไม่รู้อ่ะแล้วมีอะไรอีก
ครับ มีอะไรอีกครับเด็กๆครับ
ใครที่ไปเดินตามบูธต่างๆมาแล้วบ้าง
มีอะไรแบบ
เดินตามบูธหรือยังคะ
เราสลับ
ทำไมเหมือนลอยขนาด
จับไข่ฮะ
ฮะ
เออ
จับไข่
จับไข่
ตักตัก
ไข่
เอาตักไข่
ตักไข่ตักไข่ปลา
ตัก
ครับผม
เออ
แปลกๆ
ใจคอพี่ไม่ดีเลยเซฟอะไรนะลูกมันเป็นยังไง
มันเป็นเหมือนว่าตักไข่มาฮะแล้วมีของหวานอยู่ใน
อ๋อ
ใช่
อยู่นั้นไป
ใช่
ก็คือไปจริงๆมีกิจกรรมเยอะ
มีกิจกรรมมากมาย แล้วก็ที่สำคัญก็เนี่ยครับเดี๋ยวมีโชว์ของน้องๆ ที่จะมาร้องเพลงกับให้แฟนๆได้รับฟังกัน
อุ้ย
เตรียมตัวทุกคนไหมคะได้ลองทุกคนเลย
ทุกคนจริงๆจะเกิดขึ้นนะฮะ
คน
น่าจะจบกี่โมงจะเลิกกี่โมงอะคะ
ก็เอ้ยก็คือจบแล้วก็ทำบุญกันได้เลย
เดี๋ยวจะเต้นปิดงาน
ล้อเล่นล้อเล่น ก็ตามเวลาของสถานที่ละกันครับไม่เกินเวลาที่สถานที่ให้
ตี 5แบบแล้วตอนเช้าเราทำบุญตักบาตรด้วยกัน
ถามพี่ Gen 1ก่อนดีกว่า
Gen
เพราะว่าอยู่มา เพราะอยู่มาตั้งแต่แรกไงเพราะอยู่มาตั้งแต่แรกไง
ตาแข็งเลย
ใคร Gen 1คะใคร Gen 1ใคร Gen 1เออ
มากันหน่อย
เออพี่ Gen 1
ครับ
เป็นไงคะกิจกรรม
ก็สนุกครับ
เออ
สนุกครับก็จริงๆแล้วทุกปีก็จะมีกิจกรรมแตกต่างกันไปครับ แต่ว่าก็จะเป็นกิจกรรมที่เล่นร่วมกับแฟนๆด้วยครับผมใช่ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้มี Gen 5 แล้ว Gen 1 อย่างเราก็ได้แต่มองตากัน
Gen 1ไปตั้งแต่ Gen 2มาแล้วแม็กไม่แต่ถ้า Gen 2 3 4 5มันต้องผ่าน Gen 1มาก่อนไม่งั้นไม่เกิด Gen 2 3 4 5
ครับ
Gen 5เรียกพี่ซีว่าอะไรลูกเรียกพี่ซีกับพี่แม็กว่าอะไร
ผมยังไม่ได้คุยกับน้องน้อยมาก
คุยเลย
ครับ
คือบางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ชื่อเราแต่เขาจะเรียกเราว่าเฮ้ยพี่สุดหล่อครับ
เออถ้าไม่รู้ว่าเรียกสุดหล่อ
พี่ยอมมองหน้าเลย
บอกกันเองครับผม
ครับผม
อ่ะ Gen 2อะ
ครับโอเค
Gen 2 Gen 2
เพราะเป็นการรวมตัวแบบ
ใช่
นานๆเนาะ
ใช่ Gen 2 แล้วก็
เจนซุปตาของเรา
เรียกได้ว่า Gen 2เราก็น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ยิ่งด้วยความที่แบบสมาชิกใน Gen เราน้อยสุดเนาะเราก็จะยิ่งอยู่กันเป็นก้อนมี6คนใช่ Gen อื่นเขาแบบจะ9จะ10แล้วนะเดี๋ยวนี้ใช่มี6ครับ
มี6เราก็มีกันเท่านี้แหละครับ
ใช่
มีกันเท่านี้มา 5 ปีแล้ว Gen 2
หรือเราเพิ่ม Gen 2ดีไหม
อย่าเลยต้องมีแค่6คนเท่านั้น
ใช่เรารักกันแบบอบอุ่นครับ
แต่เราสู้ได้ไหมพอมีแบบมีมา5 Gen นี่เราสู้ได้ไหมลูก
ในเรื่องไหนฮะ
เอ้ยเราสู้ได้เรื่องไหน
อ๋อ นิวเราสู้ได้เรื่องไหนนะ
มันก็หลากหลายใช่มันมีทั้งแบบน่ารัก มีแซบมีหล่อ มีเข้ม
ใช่ เรียกได้ว่า gen เราแบบค่อนข้างวาไรตี้ครบรสอยู่
อ่ะถามเนทถามเนทหน่อย
อ่ะพี่เนทพี่เนท gen เรามีอะไร
gen สองอีกท่านหนึ่ง
ครับ
เขาบอกอะไรนะน่ารักแซ่บอ่ะคุณ
เข้มเข้มหล่อเข้ม
พูดว่าเข้มก็รู้เลยว่าเป็นใคร
เป็นหล่อแบบเข้มไง
ไม่แต่ต้องบอกว่าด้วยความที่ gen 2มี 6 คนก็จริงแต่ว่าเมื่อกี้ลอง test กันเหมือนกับสัมภาษณ์ด้วยกัน แล้วก็เหมือนกับโพสท่าด้วยกันไม่มีใครเหมือนกันเลยครับเป็นคนละลายเป็นคนละลาย
อยู่มา 5 ปีไม่มีสามัคคีเลย
ไม่เขาเรียกว่า character เราต่างกัน
อ๋อต่างกันเป็นเสน่ห์
ครับผม
ถึงเราจะมีน้อยก็ตาม
ใช่ครับ
อ่ะ
แล้วไม่น้อยครับ มีเยอะเลยครับ อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าเสน่ห์นึกว่าเสน่ห์ครับโอเคโอเค
เนี่ยจะ
อันนี้ยอมไม่ได้
อันนี้ป่ะ
gen สองจะเป็นแบบนี้เหรอ
gen สองจะเป็นประมาณนี้ครับผม
ครับ
งั้นขอกลับไปที่แล้ว gen หนึ่งไปมาไปให้แบบ
อาเจน
gen หนึ่งมีกี่คนนะคะพี่ซี
gen หนึ่งมีกี่คน
น่าจะเจ็ด
7 คน7 คน7 คน
เจ็ด
อืม
มี7คนครับมี7
สองน้อยสุดเลย
ได้
ฮะ
เจ็ด
เจ็ด
คือพี่จีจะย้ายไปอยู่ gen สองเหรอ gen หนึ่งเขาบอก
ยักได้ไหมล่ะเป็นเจ็ดก็หนูบอกไม่ได้หนูบอกว่าหกคนก็พอแล้ว
ฮะ
อ้าว
เฮียอยู่ gen สองได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ก็จริงก็จริง
อ่ะ gen สาม
เอา gen สาม
gen สาม gen สาม
เออ
gen สามยังไง
พวกเยอะเหรอพวกเยอะเหรอ gen สามพวกเยอะเหรอ
gen สามมา
นี่
พวกเยอะเหรอ
มาเยอะครับ
เป็นยังไงไป
มาเยอะเท่ากับ
เข้ามาเลย
ไม่เอาไม่เอา
มีใครจะถามอีก
อยู่ตรงก็เนี่ยอยู่ตรงนี้ได้
เฮ้ย gen สามเอาพวกมาเยอะ
มาเยอะครับมาเยอะครับ
ยังไงล่ะเราพวกเยอะเราสู้ได้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไง
ยังไงสิ
ยังไงครับเฟิร์สวัน
ฮะฮะ
อุ้ยดีใจมาก
อะไรนะ
ที่เขายืนคนละฝั่ง
ไม่ gen สามเราก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ยังไม่ครบทีมวงแต่ว่าก็เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ปีที่สอง
ใช่
70
ใจเย็น
ที่ได้มาแบบรวมอ่ะพี่โทยังไง
ที่มาร่วม DMD Charity ครับผมก็คิดถึงเพื่อนๆนะครับ
คิดถึงใคร
เป็นอย่างนั้นไป
แบบกำลังจะบอกแบบคิดถึงเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆแบบ gen 1ถึง gen 5เลยเพราะแบบมันไม่เจอบ่อยๆอะครับผมแบบออกงานอย่างนี้ก็แบบไม่ค่อยได้เจอแบบทุกคนมาพร้อมกันขนาดนี้เลยครับ
แล้วเป็นไรจะร้องไห้
วันนี้เป็น
แปลกๆดูจะร้องไห้แปลก
แดดมันแรงแดดมันแรงแล้วเฟิร์สว่าไงล่ะครับ
ๆฮะคำถามว่าอะไรนะครับพี่
รู้สึกไงรู้สึกไง
อ๋อรู้สึก
gen สามเราสู้เออเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นน่ารักเขามีเข้มเขามีแซ่บเรา gen สาม
ผมมีเยอะกว่านั้นเขามีอะไรนะ มีน่ารักเข้มแซ่บผมมีนี่ มีหวาน มีเผ็ด มีเปรี้ยว มีเป็นแบบว่าขม มีเป็นกลมกล่อม มีเป็นอะไรวะนัว มีเป็นว่าหอมหวาน
หวานไปแล้ว
โอ้โห หวานไปแล้ว
เฟิร์สมองหน้าพี่ออฟก่อนก่อนจะตอบเลย
ครบไม่ต้องอ่ะแต่จริงๆคือผมนี่อันนี้เป็นปีที่ 3 แล้วที่ผมมา charity
ใช่
ผมเป็นคนเดียวใน gen 3
เออจริงๆคนเดียวใน gen 3
จริงๆพี่อ๊อฟ
เขามาเปิดตัวคนเดียว first one ตอนนั้นยังไม่พูดเยอะขนาดนี้เลย
ตอนนั้น
มีอะไรจะ
เราโตแล้วไงเราโตแล้วโอเค
บอกเฟิร์สในวันนั้นกับเฟิร์สวันนี้ไหมคะ
ก็ดูเหมือนคนละคนดีครับ เวลาทำให้เรารู้
แต่ดี
ดีแล้วดีดีแล้วเก่งขึ้นเก่งขึ้น
โอ้ยขอบคุณครับพี่อ๊อฟ
เวอร์ชันนี้สิ
ก็คือแต่เดี๋ยวจะเจอกันเจอมีอีกใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่
gen 3ใช่ปะ
เดี๋ยวเป็น gen 4ไป gen 4
Gen 4
Gen 4มา3 4คนขออนุญาตสี่คน
หมูอยากเข้าใกล้พี่ออฟไหม
ได้
อยากอยู่ใกล้ๆพี่ออฟไหม
ทำไมอ่ะ
แบบว่าชอบห้องดำไงห้องดำคือบ้านผมเอง
เป็นยังไงคะ gen 4
อ่ะ gen 4ยังไง
อ่ะแล้วเรา gen 4ด้วยเหรอ
ฝ่ายหน่อย
Gen 4เป็นยังไง
Gen 4เหรอ ก็เขาบอกอะไร gen อื่นๆบอกว่าหน้าตาเราอาจจะยังไม่สู้ความสามารถเราอาจจะยกให้ gen อื่นไป นิสัยก็อาจจะยังแล้วมาทำไมเนี่ยเรากลับกันดีกว่าไปด้วย
ผมไม่กลับ
เฮ้ย
ใช่เพราะว่า gen 4ก็ไม่แพ้ gen ไหน
เอ้ย
เพราะเราเป็นแชมป์ใช่ไหม
แชมป์ไหนครับ
แชมป์เข้าห้องดำไง
ใช่ครับโอ้โห
เอาเป้าเลย
มันน่าภูมิใจใช่ไหม
ถ้าให้พูดถึง gen 4พี่ออฟคิดถึงอะไรคะ
ก็คิดถึงเขาเรียกว่าไงอ่ะคิดถึงดาวที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าแบบกำลังจะมีแบบซีรีส์ขึ้นมากันปุบๆๆอย่างนี้
พูดได้ถูกใจมากเลย
ดูหน้าคือแบบว่าป๋อลุ้นมากอะลุ้นคำตอบพี่ออฟมาก
ลุ้นตัวเองเหมือนกัน โอเค
gen 4มีอะไรไม่มีอะไรสู้คนอื่นได้เลยเหรอ
ไม่จริงๆเรา
เร็ว
มันมีฮะแต่ว่า
ไม่สู้กันเองไง
ทุกคนแบบว่ามีอยู่ข้างใน คืออะไร
เก็บไว้ข้างในไม่เปิดเผยออกมา
ไม่เปิดเผย
เปิดเผย
โอเค
ว่าเป็นชิลๆเน้นสนุกสนานมากกว่าครับผมใช่เป็น
20
8 คนครับผมใช่ แต่จริงๆก็
พี่อยู่ gen ไหนมาเนี่ย
พี่ออฟขอโทษนะคะเอาเข้าแบบ
ได้ปะโอเค
ใช่มี 8 คนก็จริงๆก็แต่ละคนก็มีหลายสไตล์นะครับผมว่า Gen 4ก็เป็น gen ที่แต่ละคนก็ไม่ทับลายกันเหมือนกัน
ใช่
แต่ละคนก็มีความต่างอย่างอูเงี้ยก็เป็นสไตล์ห้องดำใช่ไหมป๋อก็เป็นสไตล์เงี้ยเซฟก็จะเป็นสไตล์น่ารักอะไรอย่างงี้โอมมีดีว่ามีพี่ครีมคนสวยมีอะไรอย่างงี้ส่วนผมก็เป็นคนที่มีสาระสุด
ตกใจ
คิดว่าเจเจมีพี่เน็ต
อยู่ดีก็ชมสามารถชมเขาตัวเองได้เลยเหรอ
เมื่อกี้คือแบบ
ยอดนะ
เมื่อกี้นะจะบอกว่าจริงๆพอเห็นหน้าเจเจต้องคิดแล้วนะวันนี้จะมีคำคมอะไร
เออ
ได้ไหม
เอาไว้ตอนปิดท้ายได้ไหมคือตอนนี้กำลังคิดอยู่เอ้ย Gen 5ไงเรามี Gen 5อยู่เรามี Gen 5
เจเจคิดก่อน
โอเคขอไปคิดก่อนนะ
Gen 5ค่ะ เดี๋ยวนะสามคนเนี้ย gen อะไรนะสามคนเนี้ย gen อะไรเนี่ย
อยู่ทุก gen
เอองงมากอ่ะ gen 5ถือว่าเปิดตัวไหมคะพี่ออฟ
เปิดตัวในวันนี้ในงาน charity ครับ เดี๋ยวน้องๆมีโชว์เหมือนกัน
อ่ะงั้น
ใช่
นี่มา
มา
เห็นน้องปีคน
มาสามคน มาสามคน
ห้ามีกี่คนคะ
มี 9 คนตอน
แนะนำตัวก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับแนะนำกับกล้องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะบอกกล้องแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับ copperphuriwat นะครับดูมันดิ Gen 5ครับผม
ไม่ใช่ไงวะเออ
สวัสดีครับ Fifa นะครับดูมันดิ Gen 5ครับผม
สวัสดีครับพรนะครับดูมันดิ Gen 5ครับ มักเน่มักเน่มักเน่ครับ เป็นมือใหม่เลยครับทุกคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่ะแล้วเราพอเราได้เห็นพี่ๆแล้ว คิดว่าเราสู้ได้ไหมคะลูก
สู้ได้ครับสู้ได้ คือเมื่อกี้เขาบอกถึงแบบว่าแต่ละรสของ gen ไปใช่ไหมของเราน่าจะเป็นรสชาติที่แบบว่าลึกลับน่าค้นหา เพราะว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานเลย เพิ่งเราแวะแวะมาเมื่อวานเลยครับ ก็น่าจะมีอะไรให้แฟนๆน่าค้นหาอีกเยอะครับผม
จริงครับ
อ่ะแล้ววันนี้ก็จะเจอครบทุกคน
ใช่
พี่ออฟพอจะบอกได้ไหมคะว่าสมาชิกตอนนี้มีกี่คน
ผมช็อตไม่เลย ตอนนี้
39
39อยู่39อยู่ครับ โอเค
39อยู่แปลว่า
แบบไม่รู้ โอเค
ครับผม
ประมาณนี้ก่อนละกัน
ก็วันนี้จะได้ครบเห็นครบ
โอเค มาครับ มา
วันนี้จะได้เห็นครบค่ะ
ใช่ได้เห็นครับได้เห็นผมเป็นคนแน่นอน
ให้ฝากนิดนึงคนที่มาร่วมงานวันนี้
ครับก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับแบบพี่ๆสื่อนะที่สนับสนุนดูมันดิมาแต่ต้นปีจนถึงแบบว่าท้ายปีเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบพวกเราอยากจะมามอบความสุขให้ทุกคนนะแล้วก็มาร่วมทำบุญพร้อมๆกัน ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้บุญได้กุศลได้ความสุขไปพร้อมกันนะครับ ก็ฝากดูมันดิด้วยนะครับผม
อ่ะงั้นขอพี่ซีกับนุช
มา
มาฝากให้อีกหน่อยค่ะลูกมา วันนี้เราจะอยู่กันยาวแค่ไหนคะลูก
ครับ
ครับ
อะไร
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนมาร่วมทำบุญกันก็โอ้โหเด็กๆดูมันดีเยอะมาก 39 ท่านนะฮะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ว่ามาแบบว่ามาบริจาคมาร่วมแบบทำบุญร่วมกันนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมซึ่งจริงๆเรามีเซอร์ไพรส์โชว์ของแต่ละคนเป็นเพลงที่ไม่เคย มีร้องบ้าง ไม่มีร้องบ้าง
ไม่มีใครไม่ค่อยเลือกเพลงตัวเองกันเลยแต่ละคน
ผมคนหนึ่งเนี่ยที่เลือกเพลงตัวเอง
ใช่
ไม่ได้ฟังเพลงใหม่จากผมแน่นอนเพราะว่าจำเนื้อไม่ทันนะ ครับผมก็เดี๋ยวมาดูโชว์กันอยากให้ทุกคนมีความสุขกันนะครับผมก็ฝากเด็กๆทุกคนเลยนะครับผม
ครับก็ อ๋อฝากด้วยนะครับ พวกเราดูมันดิฝากเอ็นดูครอบครัวของเราที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในทุกๆ ปีด้วย ถ้าเกิดว่าปีหน้าเราจัด charity อีกก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมทำบุญแบบนี้ด้วยกันอีกนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่ดูโชว์ได้เลยรับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนอยู่ด้วยกันยันดึก ๆ เลยครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องๆหน่อยเดี๋ยวให้น้อง
พี่ออฟอยู่ insert ก่อน
เอาเหรอโอเคโอเค
ก่อนพี่เอา bye bye ก่อน
ครับอยู่กลางไหม